ชีวิตการทำงานเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อน เงินเดือน สองร้อย ตื่น ห้าโมงเช้าตีห้าไปถึงร้านขายยา หกโมงเช้า เก็บกวาดจัดยาเข้าที่ จัดยาเข้าลัง เอาลังยาขึ้นรถ เอารถไปส่ง ส่งถึงมือผู้รับ กลับถึงโรงงานยาร้านยาเที่ยงคืน เงินเดือน สองร้อย ทำเช่นนี้ ทุกวัน ทุกคนมาทำงาน แปดโมงเช้า แล้วเลิกงาน สามทุ่ม สองทุ่ม แต่ผมเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่ง ครั้งแรกที่จัดหัดอยู่ในร้านยา ผมมีหน้าที่จัดยาตามออเดอร์ ออเดอร์หนึ่งมียาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ชนิด วันหนึ่งจัด ประมาณ ห้าสิบ ออเดอร์ ก็ต้องจัดยา หลายร้อยชนิด ในร้านขายยามียาประมาณ หนึ่งพัน กว่าชนิด ทุกๆวัน ผมจะท่องจำยาที่ผมจัด จำชื่อยา จำราคายา จำราคาขายส่ง จำราคาขายปลีก จำว่าร้านนี้ซื้อเชื่อซื้อสด เครดิตดี เครดิตไม่ดี ยาตัวเดียวกัน ร้านกอขายถูก ร้านขอขายแพง เพราะเหตุไร ผมถามหลงจูใหญ่ ไม่เพียงแต่จำ ผมจดใส่กระดาษ ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว ผมจะท่อง แม้กระทั่งกลางคืนก่อนนอน ผมก็ท่อง ผมท่อง แม้ในความฝัน ผมก็ยังท่องแล้วก็อยู่กับยา ว่ายายี่ห้ออะไร ราคาเท่าไหร่ วันหนึ่ง หลังจากทำงานไป หกสิบ วัน ผู้จัดการใหญ่คือหลงจูไม่ได้มาทำงาน เท่าแก่ใหญ่ เท่าแก่ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการทั้งหมด เป็นหุ้นส่วนใหญ่ ไม่รู้เรื่องในเรื่องยาเลย โมโหมากที่หลงจูใหญ่อยู่ๆก็ไม่มาทำงาน ขาดคนออกใบออเดอร์ยา ทำให้ทั้งร้านนี่หยุดชะงักหมด ทั้งทั้งที่เปิดร้านยามาเป็นเวลาหลายสิบปี แต่ไม่มีใครสามารถออกใบออเดอร์ยาได้ วันนั้นผมเดินเข้าไปหาเท่าแก่ บอกเท่าแก่ครับ ให้ผมทดลองออกใบสั่งยาไหมครับ เท่าแก่มองหน้าผมด้วยความโมโหสุดขีด ขณะนั้นเขาโมโหมากๆที่ที่ไม่รู้จะทำยังไงกับการกับการแก้ปัญหาของร้าน แล้วยังเจอเด็กหนุ่มเพิ่งทำงานมาสองเดือน อายุ สิบเก้า ปี บอกว่าจะออกใบออเดอร์ยา เท่านั้นเองผมผมเหมือนกับเอาไฟไปจุดน้ำมันเบนซิน ซึ่ง ซึ่งเปิด รอไฟมาจุดอยู่แล้ว เขาร้องทันทีแล้วก็ ด่าผมว่า อยู่ประสาทเหรออยู่กินยาผิดหรือเปล่าเขาอยู่กันมาสิบปียังออกไปออกใบออเดอร์ยาไม่ได้ เธอทำงานเพียงสองเดือนออกใบออเดอร์ยาได้เหรอโอ้โหใส่ผมเป็นชุด ผมบอกเถ้าแก่ เถ้าแก่ยังไม่ได้ให้ผมทดลองออกใบสั่งยาแล้วเถ้าแก่จะรู้ได้ยังไงว่าผมออกใบสั่งยาไม่เป็น เถ้าแก่รอผมออกใบสั่งยาแล้วเขียนไม่ถูกเขียนผิดตอนนั้นจะตบจะเตะยังไม่ช้าไปนะ เถ้าแก่กับคนในร้านสามสิบกว่าคน มองมาที่ผม เถ้าแก่ให้สัญญาณว่าเอาลองดู ผมขึ้นไปบนโต๊ะเก้าอี้ที่เขาที่ผู้จัดการใหญ่นั่งอยู่แล้วผมก็ออกไปสั่งยาโอริโอไมซินหนึ่งร้อยเม็ดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนี่สมัยเมื่อยี่สิบหกปีก่อนนะครับ หนึ่งร้อยเม็ดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาททีซีไมซินซีมาโลชั่นหนึ่งโหลสิบสี่บาทห้าสิบตังค์มาเช้าใครดูใครดูไมค์ไทสันชกบ้างเห็นโฆษณาซีมาโลชั่นไหมนั่นแหละโหลหนึ่งเมื่อยี่สิบหกปีก่อนสิบสี่บาทห้าสิบ ทันใจสมัยก่อนยาชื่อทันใจไม่ใช่ชื่อทำใจของโอสถสภาที่เองอยู่เหมือนเช่นปัจจุบัน หนึ่งกล่องห้าสิบซองราคาเท่าไหร่ผมออกได้หมดทุกรายการ ตอนแรกหลงจู้ไม่มาเท่าแก่ก็คลุ้มคลั่งแล้ว ตอนที่ผมบอกว่าจะออกใบสั่งยาแกก็ประสาทเสียไปครึ่งซีกแล้วตอนผมเขียนเป็นเรียบร้อย แกอัมพาตทั้งตัวเลย คือช็อกแล้วช็อกอีกช็อกอีกสามช็อก ไม่ต้องช็อกสี่นะตอนนั้นจองวัดแล้วเตรียมอุ้มไปเท่าแก่เขานิ่งไปนานมากแล้วก็บอกว่า เฮ้ยไอ้ตีมึงมานี่เลย มึงพูดมาตรงๆเลย มึงเคยฝึกยาที่ไหนมา มันเป็นไปไม่ได้หกสิบวันอยู่เขียนใบสั่งยาได้หมด บอก ผมก็เลยเอาลังลังลิโพวิตันดีนะฮะสมัยนั้นลิโพวิตันดีขวดหนึ่งเนี่ยสูงขนาดนี้ผมเอาลังวิโพวิตันดีมาสามลังต่อขึ้นมานะให้มันสูงเพราะตัวผมค่อนข้างสูง standard อ้าวทำไมผิดตรงไหนเหรอ เอ๊ะ ใครๆก็ว่าฉันสูง standard นะที่สูงกว่าฉันนี่ไม่ standard หมดนะฮะ ผมก็ต่อลังลิโพขึ้นมาสามลังแล้วผมก็ขึ้นไปยืนบนลังแล้วก็บอกว่า เถ้าแก่ครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมงานด้วยกันผมมีความในใจบางอย่างจะบอก เหตุที่ผมออกใบสั่งยาได้ผมอยากจะบอกให้นะครับว่าในโลกนี้เต็มไปด้วยคนทำงาน น้อยกว่าเงินเดือนที่เถ้าแก่จ้าง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่ทำงานเกินเงินเดือนที่เถ้าแก่จ้าง เถ้าแก่จ้างผมสองร้อยผมมาหกโมงผมจัดยาเข้าที่ทุกๆยาที่ผมจัดผมจำราคายาและท่องจำและจำได้ด้วยแม้กระทั่งว่ายาวางอยู่ที่ตรงไหนผมจัดถึงแปดโมงเช้าโควต้าผมห้าใบออเดอร์ผมจัดเสร็จตั้งแต่ ตั้งแต่พนักงานยังไม่มีใครมาทำงานเลย ผมจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเพื่อนพนักงานคนแรกมาทำงานก็บอกเฮ้ยกฤษณะมึงจัดเสร็จแล้วหมดแล้วเหรอบอกครับเฮ้ยช่วยกูได้เอาไปใบ ทุกคนมาช่วยให้ผมช่วยคนละใบมีพนักงานสิบกว่าคนเอามาให้ผมอีกสิบกว่าใบ ผมก็จัดจนกระทั่งสิบโมงเช้าผมก็เสร็จทุกคนจัดช้ามากเพราะกลัวเท่าแก่รวย กลัวจะงานเสร็จเร็วเกินไปแต่ผมรีบจัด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 แพ็คใส่ลังผมหมดงานละ วันต่อมาแต่ละคนเอามายื่นให้ผมสองใบออเดอร์ แต่ละคนมายื่นสองใบวันต่อมานานๆเข้าคนหนึ่งเจ็ดออเดอร์มันเอามาให้ผมหมดเลย บอกกฤษณะมึงช่วยจัดการหมดก็แล้วกัน ตั้งแต่นั้นมานะครับผมไม่ต้องจัดโต๊ะอาหารให้พวกลูกจ้างในร้านกินผมไม่ต้องเก็บข้าวเก็บถ้วยเก็บชามและไม่ต้องล้างเพราะมีคนช่วยล้างให้เสร็จแล้ว สมัยก่อนตำแหน่งตำแหน่งใหม่ๆเข้าไปต้องล้างทุกอย่างจัดทุกอย่างแต่หลังจากที่จัดออเดอร์ยาจนกระทั่งเรียบร้อยทั้งใบทั้งร้านผมจัดอยู่คนเดียว ผมท่องจำผมจดเป็น book เต็มเก็บกลับบ้าน เหมือนกับยิ่งกว่าจะสอบสอบชิงทุนหรือสอบอะไรที่สุดยอดของโลกเลยนะผมท่องจำหมดทุกอย่าง พี่น้องที่ทั้งหลายครับ ผมบอกกับเท่าแก่เราบอกกับเพื่อนๆว่า ผมมาที่นี่ฝึกยาผมไม่ได้มาฝึกเพื่อเป็นลูกจ้างตลอดชีวิต แต่ผมมาฝึกเพื่อที่จะเป็นเท่าแก่ พี่น้องทั้งหลายครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณกล้าคิดใหญ่ ถ้าคุณกล้าฝันใหญ่ ทุกอย่างเป็นไปได้ ผมเองไม่มีอะไร แต่ด้วยความกล้าคิดกล้าฝันใหญ่ หลังจากสองเดือนผ่านไปเงินเดือนสองร้อยเป็นแปดร้อยเท่าแก่กลัวผมออกบอกเอาไปเลยแปดร้อยเมื่ออายุสิบเก้าปี อย่าหัวเราะนะครับสิบเก้าปีก่อนสองร้อยนี่ซื้อทองห้าสิบตังค์นะครับ สมัยนั้นทองบาทหนึ่งพี่มันนี่จำได้ไหมสี่แปะสี่ร้อยนะคุณสองสมัยนั้นทองบาทหนึ่งสี่ร้อย ถูกไหม เงินเดือนสองล้านนี่ซื้อทองได้ห้าสิบ ห้าสิบสตางค์เทียบวันนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท ขึ้นเป็นแปดร้อยแล้วขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย และหลงจู้ก็ตกงานนะฮะเพราะว่ามีเด็กใหม่อาตีเขียนใบออเดอร์ยาได้ ผิดกับอีกอีกสามสิบคนที่ทำงานมาสามสิบปียี่สิบปีสิบปีแปดปีในร้านไม่มีแม้แต่หนึ่งคนออกใบออเดอร์ยาได้เพราะว่ามนุษย์ในโลกนี้ร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เคยชินกับคำว่าเป็นไปไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้ แล้วก็ยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ และไม่เคยคิดที่จะรวย และไม่เคยคิดที่จะสำเร็จ และไม่เคยคิดใหญ่ พี่น้องเทพทั้งหลายครับ ถ้าบรรพบุรุษของเรา ถ้ามนุษย์ที่เกิดมาในยุคอดีตเช่นเออร์วินไรส์ผู้คิดค้นเครื่องบินถ้าเขาคิดแล้วก็ทดลองแล้วเครื่องบินก็ตกตกแล้วเขาบอกเออเลิกเลิกเลิกแมว เราพวกเราคงแย่นะในรุ่นปัจจุบัน เราคงไม่มีเครื่องบินบินไปเชียงใหม่ หาดใหญ่หรือฮ่องกงหรืออเมริกา ถ้านักวิทยาศาสตร์รุ่นแรกๆของโลกคิดรถยนต์คิด คิดเรือแล้วเขาคิดแล้วลงมือทำแล้วล้มเหลวแล้วเขาก็เลิกไปเลย พวกเราคงแย่นะไม่มีเรือนั่งแล้วก็ไม่มีรถยนต์ใช้แล้วก็ไม่มี handphone ใช้ไม่มีโทรทัศน์ถ่ายทอดผ่านดาวเทียมจากแกรนด์ปารีสที่ลาสเวกัสมาเช้านี้หมายพวกเราดูที่บ้านของเรา พี่น้องที่ทั้งหลายครับในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อะไรก็ตามที่มนุษย์คิดได้มนุษย์ไปถึงได้ What man can dreams man can achieve อะไรก็ตามที่คนฝันถึงคนไปถึง What the mind can conceive and believe อะไรก็ตามที่ mind mind can conceive สัมผัสแตะต้องไปถึง The body can achieve ร่างกายไปถึงอะไรก็ตามที่มนุษย์คิดถึงมนุษย์ทดลองถ้านักวิทยาศาสตร์ทดลองจรวดแล้วล้มเหลวตกลงมาระเบิดนักนักนักบินอวกาศตาย แล้วก็เลิก มนุษย์ก็ไปไม่ถึงดวงจันทร์ พี่น้องที่ทั้งหลายครับ สิ่งอำนวยความสะดวก เครื่องอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ เรือเดินทะเล ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากความคิดของมนุษย์ความฝันของมนุษย์มนุษย์คิดมนุษย์ที่เก่งจริงมนุษย์คิดได้มนุษย์ฝันถึงมนุษย์ก็ทำได้ และสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น หากว่าเรามีความรู้สึกว่าเราทำได้ถ้าเราเราลองเราลองมาสัมผัสกับว่าเราทำได้เราเพียงแต่พูดเราทำได้เราเต็มไปด้วยพลัง แต่ถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ได้นะ ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้แค่แค่ได้ยินว่าคำว่าเป็นไปไม่ได้นี่เราก็หมดลมแล้วหมดแรงแล้ว แต่ถ้าเผื่อเราจะทำอะไรสักอย่างบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้แม้ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญแม้ว่ามันจะยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นบนภูเขาเอเวอเรสต์ แต่เราใส่ความรู้สึกว่าเป็นไปได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ พยายามต่อไปเข็นครกขึ้นเขา ความรู้สึกดีไหมดีอยากทำแม้ว่าจะเหนื่อยแม้ว่าจะยากแม้ว่าจะลำบากแม้ว่าจะยังไงก็ตาม เรามีพลังเรามีไฟที่อยากจะทำ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ คุณเก่งเกินกว่าที่คุณเคยคิด คุณวิเศษเกินกว่าที่คุณเคยคิด คุณจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็น คุณอยากจะเป็นเศรษฐี คุณอยากจะร่ำรวย คุณอยากจะอะไรก็ได้ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณ